สวัสดีครับ พบกับผม kiwi ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Jake's Love Story <laughs> เป็นเกมน่าจะเป็นเกมจีบสาวเนาะ ลดราคาอยู่ในสตรีมอ่ะก็เลยลองซื้อมาเล่นดูอืมแต่เกมนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ คือผมผมไม่เก่งภาษาอังกฤษอะแต่ก็จะพยายามก็แล้วกันนะ อาจจะมีผิดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ไปลุย Jake อ๋อที่เราคือเจคใช่ไหมอืมอืมเจ็ดโมงเหรอ Turn this off แล้วก็ get up ปิดมันแล้วก็ลุกขึ้น Snooze นี่คืออะไร Snooze Snooze ผมไม่รู้นะแปลว่าอะไร แต่อันที่สามนี่ก็คือปิดมันแล้วก็นอนต่อ อยากรู้ว่า snooze คืออะไร เอ่อสิบ more minute อีกสิบนาที ก็คงจะไม่ต่างเหรอ อะไรประมาณนี้ ก็คงจะไม่ต่างกันน่ะ ก็นอนต่ออีกสิบนาที เอาตื่น <laughs> โอเค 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 ลุกลุกลุก วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้ไปเรียนที่โรงเรียน high school อะนะ อืม The weather was nice ก็คืออากาศดีจังเลยอะ โอ้แสงอาทิตย์นี่อื้อหือแยงตา <laughs> สีฟ้านี่โหสดใส เมฆก็ลอยกันอื้อหือพลุกพล่าน มันแต่มันก็ มันก็เป็นวันหน้าร้อนปกติอะ ไม่มีอะไรพิเศษอะนะ อืม ผมก็เดินไปนะครับ ตรงถนน อือฮึก็ไปเจอกับผู้หญิงยืนอยู่ ยืนอยู่ข้างถนนนะตรงทางเท้าอะนะ ถ้าผมจำถ้าผมพูด ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ นี่ไง โอ้ เธอสวมชุดนักเรียนด้วยอะนะ อืม เขาก็น่าจะไปเรียนที่โรงเรียนเดียวกับพวกเรานั่นแหละ โอ้โห แต่อื้อฮือชุดแน่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันจะปริเอานะกระดุมอะ อ่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หรือเธอต้องต้องการความช่วยเหลือ ช่วยเหลืออะไรนะ ช่วยเหลือหรือเปล่าอะ ไป ไปช่วยเขาสิ เอ่อ ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม หรือว่าจะ ignore ก็คือไม่สนใจเธอ <laughs> เราเป็นหนุ่มแบบหนุ่มมาดเข้ม เพราะฉะนั้นไม่สนใจเธอหรอก <laughs> ใช่สิ มันไม่ใช่ธุระของฉันนี่นะอืมอะโอ้โห นี่เข้ามาทักเองเลยเหรอ <laughs> ใจกล้าไม่เบานี่นางหนูอ่ะขอโทษโทษทีนะ เออ คืออืมทางไปโรงเรียนมันอยู่ที่ไหนเหรอ <laughs> ทางไปโรงเรียนเหรอ ทางไปโรงเรียนเหรอ ฉันเองก็ไปวันแรกเหมือนกันนะฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะ เธอรู้เหรอ เดินไปด้วยกัน Give direction มอบเส้นทางให้ หรือว่าไม่สนใจอ่ะ แน่นอนครับเราเป็นหนุ่มมาดเข้ม ไม่สนใจอ่ะ <laughs> ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็รีบเดินหนีออกไป <laughs> เอาไปเลยอะไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอ ขอโทษ Look like I'm here ดูเหมือนฉันจะมาอยู่ที่นี่แล้วอะนะ อืม ฉันสงสัยจังว่าผู้หญิงคนนั้นมันจะหลงทางหรือเปล่า เพราะเธอดูท่าทางยังไงนะ เพราะเธอดูท่าทางสับสนน่ะ น่าจะหลงทางนะแต่ฉันไม่สนใจ <laughs> เอาวันถัดมาเลยเหรอ <laughs> รวดเร็วจริงๆเลยเออหือ ทำไมเธอทำตัวสนิทสนมกับฉันจังอะฉันรู้จักเธอเหรอฮะ มาทักฉันอีกแล้วเนี่ยฮะ Apologize ignore ขอโทษด้วยว่า ignore ขอโทษด้วยว่า ignore เราเราจะไปให้สุดทางเลยครับ <laughs> ignore ไม่สนใจ <laughs> หวังว่าเธอคงจะลืมเรื่องเมื่อวานไปหมดแล้วนะ เธอเดินมาทางฉันแล้วหรือว่าเธอจะจำได้นะ <laughs> น่าจะจำได้แหละไอ้คนใจร้าย <laughs> โอ้ยใกล้ขนาดนี้เชียวอะ เขาบอกขอโทษนะฉันรู้จักคุณ จากที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยมันเคยเห็นหน้า ไม่มีคุณจำผิด ไม่เคย <laughs> คุณดูดูคุ้นๆจังเลยไม่คุ้นจำผิด โอ้ครับ <laughs> อุ้ยปู ไม่ใช่ โอ้ครับนี่เป็นคำอุทาน โอ้ตอนนี้เธอคงจะคิดว่าผมเป็นคนไร้หัวใจแน่ๆเลยอะ <laughs> โอ้ อืมไม่เป็นไร ถ้าฉันนึกออกฉันจะบอกให้คุณรู้ก็แล้วกัน ประมาณนี้มั้งนะ ถ้าผมแปลไม่ถ้าผมแปลไม่ผิดอะ โอ้โอ้อะไร หืม โอเคป่ะ ทีฮี ทีฮี ทีฮีกันเลยทีเดียว <laughs> ฮีฮีโทษทีนะอืม ยังไงก็ตามอ่ะอืมฉันเอมม่ายินดีที่ได้รู้จัก เออฉันเจคอ่ะอืมเจคหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าจาเคก็ได้นะจาเค <laughs> โอ้ออดดังแล้ว อืม เอาไว้คุยกันทีหลังนะจาเคไม่ใช่เจคเรียกเจคเออไว้คุยกันทีหลังนะเจค โอ้ใครเนี่ย <laughs> อืม มันมีที่นั่งว่างๆข้างผู้ชายคนนี้ ก็เลยไปนั่งข้างเขาสินะ เออเออโทษครับเออผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมได้ไหม แน่นอนพวก ฉันชื่อไมค์ By the way nice to meet you ยินดีที่รู้จัก เออฉันชื่อเจคนะยินดีที่รู้จักเช่นกัน อ่าครูมาครูมาอืมอืมโอ้ โอ้ย อืมสวัสดีตอนเช้านะทุกคน อืมเรามาน่าจะมาทำความรู้จักกันดีกว่านะเดี๋ยวก็ ให้มาแนะนำตัวสั้นๆหน้าห้องกับเพื่อนๆก็แล้วกัน อ่าอืมเลือกใครดี อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้แปลผิด เหมือนเขาจะให้เลือก partner ป่ะ เออ น่าจะให้เลือก partner นะ อืม ทีนี้เขาก็บอกว่า อืม ครูจะเลือกให้แบบสุ่มก็แล้วกันนะ โทมัสกับเจนนิเฟอร์ อืม แล้วก็ครูก็เรียกสุ่ม partner ไป ไมค์กับเอมม่า โอ้โอ้โอ้ ไมค์ ไมค์บอก โอ้ โอ้ โชคดีจังเลยอะ อลิส อาจารย์คะ เออ หนูขอทำคนเดียวก็แล้วกันนะ ไม่อยากมี partner ไมค์บอก นั่นมันผู้หญิงที่น่าขนลุกที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่นะ ที่เรานินทากันเมื่อกี้อะ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะเป็นโปรเจกต์อะนะ เธอจะต้องมี partner แล้วก็มันจะต้องส่งสัปดาห์หน้าแล้ว เธอจะต้องมีเพื่อนเข้าใจไหม งั้นเออเธอก็ทำงานกับเจคก็แล้วกัน ผมสะดุ้งอะไม่ได้ยินชื่อตัวเอง <laughs> ไมค์บอก โชคดีนะเพื่อน ไม่เกี่ยวนะ เอ้ย ให้มันได้งี้สิ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องคิดยังไงกับผู้หญิงคนนั้นดีอะ แต่ว่าเราจะตัดสินจากลุคภายนอกก็คงจะไม่ดีหรอกมั้ง แต่อืม ลองคุยกับเธอหลังเลิกเรียนดีกว่าเนอะ เอาสุดท้ายก็ไม่ได้ทักเหรอ อ๋อนี่ไงเลิกคลาส ผู้หญิงคนนี้เหรอ เนี่ยนะที่ว่าดูน่ากลัว โชคดีจังที่วิ่งตามเธอทัน เอ่อ พวกเราคุยกันเรื่องโปรเจกต์ไหม เอ่อ เธอเดินเข้ามาหาผม โอ้โห ใกล้มาก เธอก็ยื่นกระดาษมาให้ผมแผ่นหนึ่ง เอ่อ เธอเขียนข้อมูลติดต่อ และบอกว่ากรุณามาที่บ้านของฉัน ตึ๊ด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 ในวันเสาร์ สิบสองนาฬิกา ว้าว เพื่อทำโครงงานอะไรพวกนี้เหรอ ว่าดี <laughs> พอพูดจบปุ๊บเธอก็ปลีกตัวไปเลยอ่ะ อืม รู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวนะ โปรเจกต์ นี่ฉันจะต้อง นี่ฉันไม่มีทางเลือก แต่ต้องไปที่บ้านของเธอ <laughs> พรุ่งนี้เหรอ <laughs> โอ้โห ต้องไปบ้านเขาแล้วครับวันพรุ่งนี้ โอ้โห งานหยาบแล้ว <laughs> เอ้า เอมม่ามา ไงไงเจ๊ก เออ ว่าไงเอมม่า ฉันจำเธอได้แล้วล่ะ เจ๊ก โอ้ ดันจะจำได้อีกเหรอ นายมันเหมือนกับ anime ตัวตัวละคร anime ที่ฉันรู้จักเลยอะ เอ้า ซะงั้นน่ะ <laughs> สรุปก็คือเธอลืมเรื่องเมื่อเมื่อวานไปแล้วอ่ะ ตายแล้ว เอิ่ม เจ๊คุง <laughs> เจคุง เจคุง โอ้ ไมค์บอก อืม จริงด้วยอะ เธอเหมือน มันเหมือนมากเลยอะ เหมือนกับไอ้ตัวนั้นอะ อะไรแล้ว ฉันบอกนายแล้ว เดี๋ยวนะ น นายเป็นใครอะ เอ้า เอ้า เดี๋ยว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  นี่ตลกปะเนี่ย เออ อ้าว ตัวละครใหม่ปรากฏตัวแล้ว ใหญ่นี่ท่าทางจะอัลไซเมอร์ <laughs> แล้ว แล้ว แล้วนายเป็นใคร เอ้า ไมค์บอก เออ ตัวชื่อไมค์ เนี่ยนั่งข้างเจคในห้องเรียนเนี่ย ก็เราทำโปรเจกต์ด้วยกันไม่ใช่เหรอ ลืมแล้วเหรอ <laughs> อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จัก <laughs> อืม เกี่ยวกับ anime อะเจค คิดยังไงเกี่ยวกับมันเหรอ ก็ anime is trash เอา anime คือขยะเลยอะ เอาบนดีกว่านะ มันก็โอเคอะ ก็ไม่ได้อะไรอะ เออ มันก็ดี ก็ดี ว้าว ฉันเจอผู้ชายที่ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงก็ตาม เออ เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอที่เพิ่งไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนเนี่ย เพื่อน เพื่อนสาวเหรอ หรือว่าลูกพี่ลูกน้อง เอ๊ะ หรือว่าเพื่อนในวัยเด็กอะ ฮะ อ๋อ หรือว่าน้องสาวอะ น้องสาวใช่เปล่า เออ เธอก็เพื่อนร่วมชั้นเหมือนพวกแกนั่นแหละยายบ้านี่ นี่ เธอเหลือบมองเห็นกระดาษที่อยู่ในมือผม <laughs> อ๋อ เธอชื่ออลิสอะ ก็ทำโปรเจกต์กับฉันนั่นแหละ และทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มพูดเกี่ยวกับ anime มังงะ หรือว่านิยาย visual novel อืม ไอพวกบ้านี่พูดอะไรกันก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ คือมันเกินความรู้ของผมจนแบบผมไม่สามารถที่จะเข้าร่วมวงสนทนานี้ได้แล้วอะ เออ ประมาณนี้ เออ เพื่อน นี่ฉันอยู่นี่นะ ไม่มีใครสนใจผมเลย <laughs> โอเค งั้น ไว้เจอกันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ไปละ ง่าย เอ๊ะ ไว้เจอกันนะ ไมค์บอก เออ เจอเจอกัน เวรจริงๆเลยพวกนี้ <laughs> ฉันกำลังคิดอยู่อะว่า ไอ้ผู้หญิงที่ชื่ออลิสนั่น เธอบอกว่าคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์เหรอ เราจะได้ร่วมงานกัน ราบรื่นหรือเปล่าอะ เพราะว่าเธอดูเหมือนกับ anti-social อะ เหมือนพวกไม่เข้าสังคมอะไรประมาณนี้ปะ อืม นอกจาก เอ่อ เอมม่า ไมค์ อลิส ฉันก็ต้องทำความรู้จักคนอื่นด้วยอะนะ เวลาสุดสัปดาห์นี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วอะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ว่า ผมจะต้องไปบ้านของอลิส โอ้โห อุ๊ย น่าติดตามจังเลยอะ อืม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่อยู่หน้าบ้านอลิสแล้ว คลิปหน้าเราจะเข้าไปในบ้านอลิสกัน เออ มันจะเป็นยังไงวะ อืม ได้ทำโปรเจกต์กับแบบหญิงสาวสองคน ในวัยเรียน อุ้ย มันน่าจะกระชุ่มกระชวยหัวใจดีจริงๆเลย <laughs>